สวัสดีครับกลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดในแวดวงลูกหนังโลกกับ Inside Sports ครับ The Sun ครับสื่อชื่อดังในอังกฤษนี่ออกมาบอกนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหาใน dressing room ครับ นักเตะ 4 คนครับหาเรื่องกันเอง หลังจากเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แพ้ให้กับทางด้านไบรตันไปนะครับ3-1คาบ้าน มีแต่เรื่องแย่ๆครับสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างย่ำแย่นะครับแพ้ไปแล้วถึง 3 เกมในพรีเมียร์ลีกสถานการณ์ในสนามก็แย่ครับนอกสนามก็ไม่ดีนะครับทั้งทางเรื่องของทางด้านเจดอนซันโชครับเรื่องของทางด้านแอนโทนี นักเตะก็มามีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บนี่เต็มไปหมดนะครับทำให้ฟอร์มการเล่นของทีมแกว่งไปแกว่งมาแถมกุนซือยังโดนตำหนิครับว่าเอาแต่ใจตัวเองครับเรียกว่าแต่ละวันแต่ละวันนี่เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับสำหรับเอริกเทนฮากแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแท็กติกครับหาแท็กติกที่มันแน่ๆแท็กติกที่มันลงตัวหน่อยครับ กูรูก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มไม่เหมือนกับฤดูกาลที่แล้วก็เพราะว่าเอริกเทนฮากนี่อยากจะเปลี่ยนแท็กติกครับแต่ว่ามาเปลี่ยนอะไรเวลานี้อันไหนมันดีอยู่แล้วก็ใช้อันนั้นแหละครับแล้วก็พัฒนาเพิ่มมากขึ้น ทีนี้ล่าสุดนะครับเดอะซันก็ออกมาบอกว่าบรรยากาศภายในทีมนะครับใน dressing room ไม่ดีเลยนะครับหลังจากเกมที่ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับไบรตันไป ในห้องแต่งตัวนี่มีปัญหาครับบรูโน่กัปตันทีมเนี่ยมีปัญหากับทางด้านสกอตแม็กทูมิเน่นี่คู่หนึ่งแล้วครับอีกคู่หนึ่งลิซานโดมาร์ติเนสกับวิกตอร์เรเดรอฟครับสองนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กก็หาเรื่องกันเองนะครับก็คงโทษกันไปโทษกันมาครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งลิซานโดมาร์ติเนสนี่ทำข้อผิดพลาดค่อนข้างจะเยอะทีเดียวแถมตอนนี้อารอนแวนบิซาก้าก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บอีกนะครับต้องพักรักษาตัวราวๆ2 เดือนครับ ที่ดูแล้ววัน พุธนี้นะครับค่ำคืนวันพุธเนี่ยแมนยูจะต้องลงสนามพบกับบาเยิร์นมิวนิกในรอบแบ่งกลุ่มศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าดูสถานการณ์รอบด้านแล้วนี่แหมไม่มีอะไรดีเลยครับสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้ แกรี่เนวิลดีก็ได้แต่ภาวนานะครับว่ามันจะไม่เหมือนยุคของทางด้านโคเซ่มูรินโญ่เดวิดมอยส์ครับหลุยส์ฟันเกาครับโอเล่ราฟรังนิกครับที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่สุดท้ายแล้วก็วนลูปอยู่ที่เดิมครับทีมไม่ก้าวไปข้างหน้าสักที ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คงไม่ใช่ผลการแข่งขันนอกสนามนะครับน่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศในทีมมากกว่าครับต้องเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนครับแล้วหลังจากนั้นนี่สิ่งที่ดีๆอาจจะตามมาก็ได้ เชลซีและก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับสองสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปนี่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของทางด้านอารอนแรมสเดลผู้รักษาประตูของทางด้านอาร์เซนอลหลังจากที่เกมล่าสุดนะครับโดน drop เป็นตัวสำรองครับมิเกลอาร์เตต้านี่เลือกที่ใช้บริการของทางด้านรายา อยู่รับใช้สโมสรมานี่ 2 ปีแล้วนะครับ ย้ายมาจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในปี 2021 ด้วยราคาค่าตัว 30 ล้านปอนด์นะครับ ตอนที่ย้ายเข้ามาใหม่ๆนี่แฟนบอลเดอะกันเนอร์รับไม่ได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็สามารถที่จะเอาชนะใจแฟนบอลได้ จริงๆแล้วฤดูกาลนี้นี่ก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงมาตลอดนะครับ แต่ว่าอยู่ๆครับมิเกลอาร์เตต้าก็ตัดสินใจส่งทางด้านรายา ลงสนามนะครับที่กูดิสันพาร์คแล้วก็อาร์เซนอลนี่เอาชนะไปได้1-0 รายานี่ก็สามารถที่จะเก็บ clean sheet ได้ด้วยครับ มิเกลอาร์เตต้าออกมาบอกนะครับว่าเขาวางแผนนะครับที่จะมีการสลับนะครับ rotation แรมเดลส์กับรายาตลอดทั้งฤดูกาลนี้ครับ เดลิเมลครับระบุว่าแหมก็เลยทำให้คู่แข่งของทางด้านอาร์เซนอลนะครับอย่างเชลซีมองว่าสถานการณ์อย่างนี้นี่มันไม่เป็นผลดีก่อต่อทางด้านแรมเดลครับต้องการอยากจะดึงผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษคนนี้ เข้าสู่ทีมแหมแต่ว่าสถานการณ์ของเชลซีนี่ก็ไม่ดีเท่าไหร่เหมือนกันนะครับในช่วงเวลานี้ครับบาเยิร์นมิวนิกนี่ก็ยังคงต้องการอยากได้ผู้รักษาประตูอยู่เหมือนกัน แรมเดลส์นี่ยังคงมีสัญญาอยู่กับทางด้านอาร์เซนอลนี่ไปจนกระทั่งถึงปี 2026 ส่วนราคาค่าตัวนะครับที่คาดว่าอาร์เซนอลจะยอมขายทางด้านแรมเดลออกจากทีมนี่น่าจะอยู่ที่ราวๆ 60 ล้านปอนด์นะครับแหมก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันครับที่อาร์เซนอลจะขายทางด้านแรมเดลออกไปครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับยังไม่คิดที่จะดึงเจดอนซานโชกลับเข้าสู่ทีมอีกครั้งหนึ่ง เป็นข่าวนะครับว่าทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่มาจากบิลนะครับสื่อในเยอรมันบอกว่า ตัวของดอร์ทมุนด์นี่ยังไม่ให้ความสนใจครับที่จะดึงเจดอนซานโชนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับเข้าสู่ทีม อนาคตของนักเตะวัย 23 ปีนี่ค่อนข้างจะชัวร์นะครับว่ายังไงก็ต้องย้ายออกจากทีมครับในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้โดนตัดออกไปนะครับจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปัญหาหลายๆอย่างครับซานโชนี่ก็ตอนนี้โดนไปฝึกซ้อมเดี่ยวนะครับแยกฝึกซ้อมไปคนเดียวครับหลังจากที่เอริกเทนฮากนี่ใช้มาตรการการลงโทษค่อนข้างจะรุนแรงทีเดียว บิลครับสื่อชื่อดังในเยอรมันระบุว่าทางด้านดอร์ทมุนด์นี่ยังไม่ได้คิดนะครับที่จะดึงเจดอนซานโชแหมก่อนหน้านี้บอกว่า อาจจะดึงเจดอนซานโชเนี่ยไปอยู่ด้วยนะ ทางด้านเจดอนซานโชนี่ย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในปี 2017 นะครับด้วยราคาค่าตัว 8 ล้านปอนด์นะครับเราเล่นไปทั้งหมด 137 เกมยิงไป 50 ประตูกับทำได้อีก 64 แอสซิสต์ก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับด้วยราคาค่าตัวราวๆ 75 ล้านปอนด์ครับในปี 2021 แต่ว่าฟอร์มไม่ดีครับ 82 เกมกับแมนยูนี่เขายิงไปได้แค่ 12 ประตูกับทำได้อีก 6 แอสซิสต์เท่านั้นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็มีรายงานข่าวว่า barcelona ครับกำลังติดตามสถานการณ์ของทางด้านเจดอนซานโชอยู่อาจจะยืมตัวทางด้านเจดอนซานโชก็ได้ครับในเดือนมกราคมนี้ไม่มีเรื่องของการซื้อขาดนะครับมาในรูปแบบของการยืมตัวครับ นิวคาสเซิลครับเตรียมที่จะมีการใส่ค่าฉีกสัญญาในสัญญาฉบับใหม่ของทางด้านบรูโน่ กิมาไรส์ครับบรูโน่ กิมาไรส์คาดว่าจะมีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับนิวคาสเซิลเร็วๆนี้นะครับภายใต้เงื่อนไขที่ก็มาจากทางด้านเบนจาคอบครับหลังจากที่สัญญาฉบับปัจจุบันของทางด้านบรูโน่ กิมาไรส์จะหมดลงนะครับในปี 2026 ปัจจุบันรับค่าเหนื่อยอยู่ที่สัปดาห์ละ 120,000 ปอนด์ครับ ฝั่งของนิวคาสเซิลนี่ก็มองว่าเป็นนักเตะคนสำคัญนะครับนี่ย้ายมาจากทางด้านโอลิมปิกลียงในเดือนมกราคมปี 2022 ด้วยราคาค่าตัว 38 ล้านปอนด์ตอนนี้กำลังได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านเรอัลมาดริดครับเชลซีรวมถึงลิเวอร์พูลด้วย ฝั่งของบรูโน่นี่ก็พร้อมที่จะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับโดยในสัญญาฉบับใหม่นี้ก็จะเขียนค่าฉีกสัญญาเอาไว้ครับราวๆ100 ล้านปอนด์แหมก็เปิดโอกาสครับไม่ได้ปิดกั้นซะทีเดียวถ้าหากมีทีมใหญ่ๆต้องการอยากจะได้ตัวเขาฝั่งของนิวคาสเซิลก็พร้อมครับก็เรียกว่าเป็นการ compromise กันที่ดีครับก็ถือว่าพบกันคนละครึ่งทางครับต่อสัญญาฉบับใหม่พร้อมกับพ่วงเรื่องของค่าฉีกสัญญาเข้าไป เชลซีในงานเข้าอีกแล้วนะครับหลังจากที่มีรายงานข่าวว่าทั้งทางด้านเรอัลมาดริด barcelona ให้ความสนใจอยากจะได้ตัวริสเจมส์นี่ปรากฏว่าล่าสุดนะครับ football ทรานเฟอร์ระบุว่า ฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ต้องการอยากจะได้ตัวริสเจมส์ด้วยเช่นเดียวกันครับ กะว่าจะเอาเข้ามาแทนที่ของทางด้านคายวอลเกอร์นี่ก็เพิ่งจะมีการเซ็นสัญญานะครับขยายสัญญาออกไปอีก2ปีครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ตอนนี้ริชเจมส์นี่ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะครับอย่าลืมนะครับยังคงมีสัญญาอยู่กับทางด้านเชลซีไปจนกระทั่งถึงปี 2028 ครับลงสนามให้กับเชลซีมาแล้วทั้งหมด 148 เกมนับตั้งแต่ที่เดบิวต์ครั้งแรกให้กับเชลซีนะครับในปี 2019 ทำไป 11 ประตูกับอีก 20 แอสซิสต์ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่เอาละก็วางแผนแล้วครับตอนนี้เข้ากับว่าริชเจมส์ตอนนี้มี 3 สโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปนะครับที่ต้องการอยากจะได้ครับเชลซีออกมาบอกแล้วนะครับว่าพร้อมจะขายรีซเจมส์ แต่ว่าจะต้องเป็นราคาที่มันทำให้พวกเขาตกตะลึงจริงๆนะครับเขาถึงจะยอมปล่อยนักเตะทีมชาติอังกฤษคนนี้ออกจากทีมครับ ดาวิด เดเคอานะครับอดีตผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งตอนนี้นี่ยังคงว่างงานอยู่กำลังจะได้สโมสรใหม่แล้วนะครับไปเล่นในลาลีก้าครับกลับไปเล่นในสเปน มีข่าวนะครับระบุว่าตอนนี้เรอัลเบติสครับต้องการอยากจะได้ตัวดาบิด เดเคอาหลังจากที่เขานี่โดนปล่อยออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่สิ้นเดือนมิถุนายนครับ ก่อนหน้านั้นมีข่าวกับหลายๆสโมสรนะครับไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เรอัลมาดริดครับแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฟิชาเยสครับบอกว่าตอนนี้เรอัลเบติสครับน่าที่จะเป็นจุดหมายปลายทางของทางด้านดาบิด เดเคอา จริงๆแล้วทางด้านบาเลนเซียก็ต้องการอยากจะได้ตัวผู้รักษาประตูวัย 32 ปีนี้ด้วยนะครับ แต่กลายเป็นเบติสครับที่มีโอกาสมากที่สุด DKR นี่ก็คือกำลังรอคอยข้อเสนอจากทางด้านเรอัลเบติสนะครับหลังจากที่ปฏิเสธข้อเสนอจากหลายต่อหลายทีม อินเตอร์มิลานนี่ก็ตอนนั้นเคยต้องการอยากจะได้ตัว DKR ไปแทนที่ของโอนาน่านะครับในขณะที่อัลนาเซอร์ครับก็ได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านดาบิด DKR แต่ตัวเขานี่ยังไม่พร้อมครับที่จะย้ายไปเล่นในลีกของซาอุดิอาระเบีย ตอนนี้ DKR นี่ก็กำลังฝึกซ้อมนะครับเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการที่จะลงเล่นให้กับสโมสรใหม่อยู่ครับ ทีมชาติเยอรมันกับยูเอสนาเกสมันนี่ยังไม่สามารถจะหาข้อสรุปกันได้นะครับ DFB นี่ยังไม่ได้มีการแต่งตั้งนาเกสมันขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมนะครับเป็นบุนเดสเทรนเนอร์คนใหม่ครับเพราะว่ายังคงมีปัญหาเรื่องของค่าเหนื่อย โดยผู้จัดการทีมวัย 36 ปีนี่รับค่าเหนื่อยกับบาเยิร์นมิวนิกอยู่ที่ปีละ 7 ล้านยูโรนะครับในขณะที่ทางด้าน DFB นี่สามารถที่จะมอบให้อยู่ที่ 4 ล้านยูโรเท่านั้นก็ต่างกันอยู่ 3 ล้านยูโรครับอย่าลืมนะครับว่านาเกสมันนี่ยังคงได้รับเงินจากบาเยิร์นมิวนิกอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะมีการยกเลิกสัญญากันไปแล้วก็ตาม ก่อนหน้านี้นาเกสมันก็ได้รับการพิจารณาจากหลายต่อหลายทีมนะครับแต่ว่าเขาก็ปฏิเสธไปทั้งหมดครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับมีการระบุว่าเป็นเชลซีรวมถึงทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยครับ แล้วถ้าหากทางด้าน DFB นี่ไม่สามารถจะคุยกับนาเกสมันได้นะครับแล้วจะทำยังไงทางออกคาดว่านะครับจะไปขอร้องรูดี้โฟลเลอร์ครับให้รับตำแหน่งนี้ไปจนกระทั่งจบศึก football ยูโรครับแล้วหลังจากนั้นนี่ค่อยมาพิจารณาหาผู้จัดการทีมคนใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ